สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มศรีสะเกษนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพ่อก็สินำเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ เทคนิคนี้คือเทคนิคการ ปล่อยปลานะครับบ่ให้ตายนะครับ สิเฮ็ดจั่งใดนั่นนะครับพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับนี่ก็คือการเอา ลูกปลานะครับ มาแช่กับน้ำ สระของเรานะครับ หรือว่าน้ำบ่อนะครับ เพื่อให้ลูกปลานะครับได้ปรับตัวกับสภาพน้ำใหม่นะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับ อาอาจจะถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าถึงหนึ่งชั่วโมงก็ดีนะครับ แต่ถ้าบ่มีเวลาอีหลีก็สามสิบ นาทีได้นะครับ จากที่เห็นอาการของลูกปลาตอนนี้นะครับก็ เริ่มที่ โดดนะครับ โดดส้นถุงนะครับ ดังก๊อบแต๊บต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บ ถือว่าปลาชุดนี้ก็น่าจะแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเบิ่งตามโตตามต้นแล้วบ่มีแผลนะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็ เตรียมเตรียมรับในการ ปรับสภาพน้ำนะครับ ให้มีความสมดุล ในการลงเลี้ยงนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่นะครับ ตายไปหลายนะครับตายไปครึ่งหนึ่ง เคยท้อนะครับ เคยท้อ บ่อยากเลี้ยงนะครับ แต่ในเมื่อมันผ่านไปได้ประมาณ สิบมื้อนะครับปลาก็เริ่มหยุดตายนะครับ เราก็เลย มีความตั้งใจว่าสิเลี้ยงให้ ตามที่มันเหลือนะครับ เลี้ยงพวกที่เหลือให้ใหญ่ที่สุดนะครับ อาหารที่ใช้นะครับก็เป็นอาหารกบนะครับ ให้อาหารกบนำร่องไปก่อน ต่อจากนั้นก็สิเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ครับก็ได้เวลาผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณสี่สิบนาทีนะครับ ต่อไปเราสิไปเอาปลาลงไปปล่อยนะครับ วิธีการปล่อยนะครับเราก็ วิดน้ำนะครับ จากสระเข้าไป ถุงปลานะครับ ประมาณห้านาที อีกนะครับ ให้ลูกปลาได้ ปรับตัวเข้ากับสภาพน้ำนะครับ ก่อนที่ลงจาก ถุงมาใส่บ่อนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับก็ถุงนี้นะครับมีจำนวน สามร้อยโต้นะครับ นะครับน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆปล่อยน้ำนะครับเข้าไป สำหรับการปล่อยมื้อแรกนะครับเราก็สิบ่ บ่ได้ให้อาหารนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศก็ค่ำแล้วนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้การรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ไว้เบิ่งไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม